ดิวอยากบอกป๊าว่า ดิวขอโทษนะป๊าที่ทำให้ป๊าต้องคอยเป็นห่วง และรอดิวจนมาถึงวันนี้ และขอบคุณนะป๊า ที่ถึงแม้ลูกคนนี้จะพลาดพลั้งทำผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง แต่ป๊าไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวที่รู้สึกผิดหวัง ในตัวดิวเลย แม้กระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตป๊า ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ดิวกำลังเผชิญปัญหาอย่างหนักหน่วงในชีวิต ทำให้เราไม่มีโอกาสได้พบกันใกล้ๆ แต่เรายังได้พบกันผ่าน FaceTime ได้คุยกัน และด้วยเหตุที่ป๊าไม่สามารถพูดได้ เพราะป๊าป่วย แต่ป๊าก็ยังเขียนข้อความมาหาดิวว่า ขอให้ดิวประสบความสำเร็จ มีความสุข ขอให้หลานๆมีความสุข ป๊ารักดิวนะ หรือบางครั้งก็เป็นข้อความว่าป๊ารักลูกเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างป๊าไม่เคยคิดไม่ดีต่อลูกๆทุกคน ป๊าให้อภัยลูกๆทุกคนเสมอ และป๊ารักลูกๆทุกคนตลอดไป จนครั้งสุดท้ายก่อนที่ป๊าจะจากไป ป๊าได้บอกกับดิวว่า ดิวคือความภาคภูมิใจของป๊าเสมอ และป๊าจะขอเป็นกำลังใจให้ลูกคนนี้ตลอดไป ดังนั้น สิ่งที่ดิวอยากบอกป๊าในวันนี้คือ ดิวจะไม่มีวันลืมกำลังใจครั้งสุดท้ายที่ป๊ามอบให้ วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่ตัวและร่างกายของเราสองคนที่อยู่ใกล้กัน แต่ดิวจะสานต่อความดีทั้งหมดที่ป๊าเคยทำ เคยเป็นและเป็นตัวอย่าง ดิวจะไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะในใจดิวจะท่องไว้เสมอว่าดิวมีป๊าเป็นกำลังใจ และป๊าบอกกับดิวเสมอว่าดิวต้องสู้ๆนะ ป๊าเป็นกำลังใจให้